รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยดีน่างาดำ มีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระ ดื่มดีน่างาดำทุกวัน
ทอล์คทะลุดาว
ทอล์คทะลุดา วสวัสดีค่ะ
มีคนเขาถามกันเหลือเกิน
ว่า
จริงๆดูกันแล้วเนี่ยถามว่าสังเกตมานานแล้วว่าพ่อหมอลักษณ์เนี่ยใส่อะไรไว้ในมือนักหนา
ก็แหวน
ปรากฏว่าแหวนมีอันเริ่มจากกำไลก่อนกำไลคือ
กำไรนคราชก็ของมงคลไง
อันนี้มันหมายถึงจิตวิญญาณของเขาเลยนะ
อ๋ออันนี้ก็คือพญานาค
นคราชคือ ชีวิตคือความเชื่อคือโลกีวิสัยที่
ค่ะ
สมบัติเสน่ห์เมตตาคือนาคราช
ค่ะ
แหวนอันนี้แหวนอะไรนักหนาทำไมใหญ่โต
อ้าวก็ร่างกายเราหยาบมนุษย์คนมียศมีศักดิ์จึงต้องมีแหวนเพราะว่าหัวแหวนนั้นประกอบด้วยพลอยก็คือสีแดงเนี้ยก็เปรียบประดุจเทพพระอาทิตย์
มาขนาดนั้น
ค่ะ
อ๋อ
กำลังฤทธิ์เดชอำนาจบารมี
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม นิน
นิน
ก็ราหูไง
อันนี้คือแหวนราหู
แหวนสุรินทราหู
เวลาพวกเรามีใส่ได้แป๊บเดียว
มันหนัก
มันรำคาญ
2-3 วันหายอยากแล้วมันรำคาญอันนี้เขามีความมานะอดทน
จริง
ไม่ใช่มานะมันเป็นความคุ้นทางจิตวิญญาณ
มาก
ใครที่เคยมีอย่างนี้มาก่อนนะไม่ใส่มันเหมือนขาดอะไรไปใครมียศถาบรรดาศักดิ์เคยมีบารมีสิ่งเหล่านี้เป็นของประกอบยศ
อ๋อ โอ้อิน เอามงกุฎมามงกุฎอะที่ฉันมีอะ
นี่ไง เหมือนกับวันนี้ขอบอกว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ย
ต้องบอก
แปลกอยู่อย่างหนึ่ง
อยู่อย่างไหน
คือ เริ่มเข้ามาเนี่ยเป็นตลก แต่สักพักหนึ่งทำไมมันสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้น
สวยตั้งแต่วันแรกที่เขาก้าวมาอยู่ในวงการแล้วต้องบอกว่าความสามารถเนี่ยไม่ใช่แค่ตลกคุณผู้ชมตอนนี้เล่นละครพิธีกรร้องเพลงความสามารถครบรอบด้านยกเว้นอย่างเดียว
คือ
เรื่องผู้ชาย
เรื่องผู้ชายของนางนี่ดูเหมือน จะลงเอยตอนเปิดฉากมาก็จะสวยหรูสวยงาม
ฉันลุ้นทุกแมตช์ฉันลุ้นทุกแมตช์เวลาเธอเปิดตัวสวยหรูเนี่ยฉันลุ้นตลอด
เขาบอกว่าที่ต้องเชิญมาในรายการเราในวันนี้เพราะว่าเปิดตัวใหม่อีกแล้ว
อ้าวงั้นมาเลยชมพู่ก่อนบ่ายค่ะ ชมพู่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ไง
เอามาเลยเอาเลยเปิดตัวอะไรเปิดตัวอะไรอีกแล้ว
ได้ข่าวว่ามีแฟนใหม่เพิ่งคบหาดูใจ้กันใหม่ๆเลย
โอ
หนูว่าเคยการันตีไว้ล่าสุดว่าไงรู้ไหม
ว่า
ถ้าหมดความรักครั้งเนี้ยหนูไม่อยากมีอีกแล้ว
ฉันเห็นว่าพูดแบบนี้ไปแล้ว
แต่ด้วยจังหวะที่มันทำให้เราได้รู้จักกันในช่วงที่เราแย่ๆเนี่ย มันก็กลายเป็นเหมือนแบบ มันเหมือนเอาอีกแล้วทุกคนก็จะบอกอีกแล้ว
ฉัน ก็เห็นเธอเจอคนใหม่ในช่วงที่แย่ๆทุกที
ส่วนใหญ่ชมพู่เนี่ยเราติดตามข่าวมา 3-4 ครั้งเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
โดนเขาทิ้งทุกครั้งอะหรือไปจับได้ว่าเขามีคนอื่นทุกครั้งอะ
เอาจริงๆแล้วทุกครั้งหนูบอกเลยหนูไม่เคยบอกทุกครั้งหนูเป็นคนตัดเองทุกครั้งนะ
อ้าวโอ้โห
ดูด
คือีเจ็บให้อภัยเจ็บให้อภัยแต่สุดท้ายไม่ไหวไปดีกว่าทุกครั้งหนูเป็นคนตัด
อืมอืม
แต่ทุกอย่างเปิดตัวมาที่จะต้องสวยแบบว่าเอ้ยเนี่ยแหละคือคนที่ใช่ละคนนี้ถูกต้องแล้ว
เอาจริงๆเรื่องของเรื่องคือหนูเป็นคนถ้าใครถามว่าตอนนี้มีความสุขไหมณปัจจุบันเป็นไงก็จะบอกแบบนั้นมีความสุขนะมีความรักนะมีคนที่คบอยู่แบบนี้เนี่ยนะ
เออเออเออ
ก็จะบอกเพราะ ด้วยความที่จะชอบมีคนเข้ามาไม่ได้บอกว่าตัวเองสวยนะคะแต่จะบอกว่าชอบมีแบบคนมาขายขนมจีบเข้ามาแบบ เรื่อยๆซึ่งหนูไม่ชอบ
เออเออ อืม
การเปิดตัวกับใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกดีและอยากคบไปยาวๆเนี่ยมันคือการปิดตัวเองส่วนหนึ่งว่าฉันมีเจ้าของแล้วนะ
อ๋อ
ฉันมีแฟนแล้วนะ
อ๋อเมื่อกี้ออกตัวบอกว่าหนูไม่สวยนะแต่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้สวยขึ้นลูกมดบอกสวยขึ้น
ก็ใช่ไง หมอไหนให้มาหนู
ขอบคุณค่ะหมอเลเซอร์คลินิกผิวหนังทั่วไปนี่แหละ
ดูแลแค่ผิวอย่างอื่นไม่ได้ไปทำอะไรเลย
ก็เลเซอร์ทุกอย่างที่เขาว่าเจ็บที่เขาว่าร้อนเนี่ยก็ลองมาหมดแล้วก็อยากสวยก็หน้าเรียวขึ้นแต่หลังๆพอ30ขึ้นก็เริ่มมีแอบจิ้มบ้างนิดหน่อย
อืม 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 ค่ะ น้อย
มันต้องมีอยู่แล้วมันเป็นปกติ
เออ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 
ตีนกามันก็เริ่มมาริ้วๆมันก็เริ่มมา
เออเออ ดูแลยากไหมดูแลยากไหม
ก็พอมีคุณหมอช่วยอะไรก็ง่ายค่ะ
ดูง่าย
<laughs> ลดน้ำหนักด้วยเพราะช่วงก่อนหน้านี้เป็นช่วงมีความสุขแล้วกินแบบน้ำหนักขึ้นมาเกือบ10 โล
กว่านางจะมาสวยได้ขนาดนี้
เดี๋ยวให้ดู
เรามีรูปมายืนยันกันสักนิด
รูป
หนึ่ง
before after ไหมนี่
อุ้ยตายแล้ว นี่เด็กน้อยมาก
อันนี้ before เหรอ
อันนี้อีส้มสมหวัง คิ้วตาจมูกเขามีนะมาตั้งแต่แรก
เขามีมาอยู่แล้ว
นี่
นี่
ว้ายอีนี่ใคร
อ๋อคือนางเป็นคนที่มีของอยู่แล้ว
อาทิ เขามีนี่
หนูต้องแต่งถ้าแต่งแบบไม่คมก็จะกลายเป็นแบนแต่ถ้าเกิดแต่งแล้วแบบพอช่างเริ่มเข้าใจหน้าหนูแล้วก็ขึ้นมาได้ที่หนูหายไปเนี่ยคือช่วงตรงนี้ที่มันเล็กลงก็ว่าเลเซอร์
ค่ะ เด้งเลย
เลเซอร์
อ๋อ
วันนี้เนี่ย ขอถามหมดเลยแล้วกัน
ค่ะ
กว่าจะมายืนจุดตรงนี้ได้เป็นตลกที่สวยๆอย่างเงี้ยเป็นเมียคนมากี่คนละ
โอ้โห
เป็นเมียน้อยคนมากี่คนละ
โอ้ ยคุณผู้ชม
เขาบอกว่ากว่าจะมายืนตรงนี้ได้
น่าสงสาร
ก็
ป่าไม่ได้ไม่ต้องสงสารหนูไม่ได้เขินหนูกำลังนับอยู่
อ๋อเหรอตายแล้วฉันก็นึกว่าเธอหามุม
ป้า
เป็นเมียน้อยคนมากี่คนละแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทุกวันนี้
อยู่
คุณลืมไปหมดแล้วว่าคุณคือตลก คุณเชิด5เชิด10เป็นคณะสิงโตเลยทุกวันนี้
ทั้งหมดนะคะจะมีคำตอบให้ในช่วงหน้าเพราะว่ามาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยเราจะถามทุกความอยากรู้เราจะถามทุกอันที่เป็นข่าวรวมทั้งความรักครั้งใหม่ด้วยทอล์กให้ทะลุถึงดวงดาวเลยค่ะช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
ตามพื้นดวงเนี่ยพันธุวินาศแปลว่าครอบครัวแตกแยก จันทร์ร่วมเสาเสาถึงรักถึงจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติ
ลูกเมีย
ลูกเมียหนี
มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉุงเฉงเป็นตัวเงินตัวทองตลอดเวลา
นั้นหนูคิดอย่างนั้น ใช่ค่ะ
คือเขารู้ตัว พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จากเจริญยิ่งยศนาแปลว่าผู้ใหญ่คือ คืนมา เลี้ยงไม่หนูเอาเงินไปนะหนูนะ เฮียขอกอดหน่อยนะคือตลอดชีวิต
ชีวิตเป็นเมียน้อยคนมากี่คนแล้ว
เป็นเมียน้อยอาเป็ดอีกคนหนึ่ง